สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้มาพบกับทนายปีเตอร์นะครับเอา ข้อกฎหมายเอา เกร็ดสาระความรู้ทางด้านข้อกฎหมายแบบชาวบ้านชาวบ้านมาพูดคุยกันมาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นความรู้เราจะได้เอาไปแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองหรือกับพรรคพวกเพื่อนฝูงกับญาติสนิทมิตรสหายได้นะครับเป็นกฎหมายชาวบ้านเข้าใจง่ายๆอ่ะมาว่ากันเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายนี้ ถูกนะถูกผู้เสียหายหรือถูกโจทก์ฟ้องคดีอาญาฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับเน้นนะครับว่าโจทก์ฟ้องหรือผู้เสียหายก็ฟ้องเองไม่ได้ผ่านตำรวจอัยการศาลเพราะฉะนั้นการฟ้องคดีอาญามันแตกต่างกันตรงนี้นะครับถ้าเขาไปแจ้งความที่ตำรวจและตำรวจทำสำนวนไปที่อัยการอัยการนำตัวไปส่งฟ้องศาลเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการยุติธรรมปกติที่ผ่านตำรวจผ่านอัยการผ่านศาลเมื่อวันเมื่ออัยการนำไปฟ้องที่ศาลเราจะต้องไปยื่นประกันตัวในวันที่อัยการยื่นฟ้องนะครับแต่ถ้าผู้เสียหายหรือโจทก์ก็ตั้งทนายฟ้องเองศาลจะยังไม่ประทับรับฟ้องทันทีศาลจะออกหมายนัดไต่สวนมูลฟ้อง นะครับหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องคือนัดแรกของคดีที่จะเริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างจากกรณีที่ตำรวจทำสำนวนส่งอัยการการส่งฟ้อง ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่านัดแรกจะไม่ต้องประกันตัวจะไม่ต้องยื่นคำให้การใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นท่านที่ถูกโจทก์ฟ้องโดยตรงโจทก์หรือผู้เสียหายก็ตั้งทนายฟ้องโดยตรงเนี่ยนัดแรกเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องนั้นท่านมีสิทธิ์ที่จะ ไปศาลหรือไม่ไปศาลก็ได้ถ้าท่านไม่ไปท่านจะแต่งตั้งทนายไปแทนก็ได้นะครับให้ทนายไปซักค้านหรือท่านไม่ไปเลยก็ได้ไม่มีทนายไปเลยก็ได้ศาลก็ไต่สวนมูลฟ้องไปตามปกติแล้วมีคำสั่งว่าจะรับหรือไม่รับฟ้องของท่านแล้วในวันที่ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยท่านยังไม่ต้องยื่นคำให้การท่านยังไม่ต้องประกันตัวนะครับท่านยังไม่ต้องทำเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยท่านก็ไปศาลไปพูดคุยเพื่อให้ศาลช่วยไกล่เกลี่ยถ้าท่านผิดจริงแต่ถ้าท่านไม่ผิดจริงท่านดูแล้วท่านพอที่จะสู้คดีได้ท่านก็อาจจะตั้งทนายไปก็ได้หรือท่านไม่ตั้งทนายไปก็ได้ท่านปล่อยก็ไต่สวนมูลฟ้องไปแล้วก็เมื่อศาลมีคำสั่งว่าประทับรับฟ้องเราค่อยตั้งทนายไปสู้คดีหรือค่อยไปยื่นคำให้การตามหมายนัดศาลครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นคดีที่ เป็นคดีอาญาฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่ผู้เสียหายหรือโจทก์ก็ตั้งทนายฟ้องเองเนี่ยวันนัดวันแรกที่เรียกว่านัดไต่สวนมูลฟ้องนั้นเนี่ยถามกันมาเยอะว่าจำเป็นต้องไปศาลหรือไม่ จำเป็นต้องมีทนายหรือไม่ต้องบอกตรงๆว่าตามกฎหมายไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องไปศาลในวันนั้นและไม่จำเป็นกฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่าท่านต้องมีทนายหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกเอา ถ้าท่านอยากจะรักษาประโยชน์ของท่าน ท่านอยากจะตั้งทนายไปก็ได้ครับ เพราะการตั้งทนายไปก็ไปซักค้าน บางทีการซักค้านในคดีอาจจะทำให้ข้อเท็จจริงหรือองค์ประกอบของฝ่ายโจทก์ฟ้องไปไม่ครบ ศาลอาจจะยกฟ้องได้ แต่ถ้าเราไม่ตั้งทนายไปเราไม่เข้าไปในคดี ศาลอาจจะเชื่อพยานหลักฐานของโจทก์ที่นำมาไต่สวนมูลฟ้องฝ่ายเดียว ก็อาจจะสั่งประทับรับฟ้องเลยก็ได้ ผลคือนะครับ ผลคือไม่ว่าจะผลเป็นอย่างไร ก็จะมีนัดต่อไปเช่นเดียวกัน นัดต่อไปคือนัดที่ศาลสั่งรับฟ้องแล้วเราต้องไปยื่นคำให้การและต้องเตรียมหลักทรัพย์ไปประกันตัวด้วยนะครับ เตรียมหลักทรัพย์ไปประกันตัวด้วย เพราะฉะนั้นท่านที่ถามมาว่าถูกฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นัดแรกจำเป็นต้องไปศาลหรือไม่ ผมตอบไปแล้วนะครับ อยู่ที่ท่านว่าท่านประสงค์ที่จะใช้สิทธิของตนเองอย่างเต็มที่หรือไม่ ถ้าท่านบอกว่าท่านยังไม่ไม่อยากใช้ตอนนี้ ท่านรอให้ศาลมีคำสั่งก่อนก็ได้ ก็ได้ครับ ก็ยังไม่ต้องไปศาล แต่ถ้าท่านอยากจะคุ้มครองสิทธิของท่าน อยากจะใช้สิทธิของท่านอย่างเต็มที่ ท่านก็อาจไปศาล หรืออาจจะมีทนายไปซักค้านก็ได้ เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ อันนี้คือคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจ ฟังแล้วยังสับสน ฟังแล้วยังอยากมีคำถาม ก็กริ้งกลางมาปรึกษาหรือกันได้ คดีแบบนี้ไม่ใช่เป็นคดีคอขาดบาดตาย เป็นคดีที่ยอมความกันได้ด้วยนะครับ ปกติศาลก็จะให้คุยกันเพื่อหาทางลงให้ตรงกัน แต่ถ้าเราไม่อยากคุยเรามั่นใจว่าเราสู้คดีได้ เรามั่นใจว่าเราไม่ผิด ก็ว่าไปตามกระบวนการขั้นตอนนะครับ เอาละครับ สั้นๆแค่นี้หวังว่าคงจะได้ความรู้ไปใช้ในคดีของท่าน หรือในคดีที่ญาติสนิทมิตรสหายของท่านเพื่อนฝูงของท่านกำลังโดนอยู่นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมกริ้งกลางมาได้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ